Check one ฮัลโหล เช็คหนึ่งสองสาม
มีไมค์สายเก่าๆอย่าทิ้งครับ เราสามารถเปลี่ยนไมค์สายเก่าๆให้เป็นไมค์ลอย ตัวนี้เป็นไมค์สายครับที่เป็นเก่าๆที่ไม่สามารถใช้งานได้ครับ แล้วก็คันจะไปซื้อสายใหม่ก็ราคาแพงพอสมควรครับ จัดตัวนี้เลยครับผม ตัวเปลี่ยนไมค์สายเป็นไมค์ลอย อุปกรณ์ที่ให้มามีด้วยกันทั้งหมด 3 ชิ้นครับ กรณีที่เรายังไม่ได้เปิดตัวรับสัญญาณครับ ตัวสีฟ้าๆจะกระพริบ กรณีที่เราเปิดครับ ตัวสีฟ้าจะนิ่ง แสดงว่าสัญญาณเชื่อมต่อกันได้แล้วครับ เพียงแค่เสียบเข้าไปตรงช่องไมค์ปกติ หลังจากนั้นเราก็มาใช้ตัวนี้ครับ เสียบเข้ากับนี่ครับ ช่องเสียบไมค์
Check one ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ใช้ด้วยกันพร้อมกันทั้งหมด 2 ตัวครับ ไม่ต้องไปแย่งไมค์กันร้องเพลงคาราโอเกะครับ เสียบตัวไหนก็ได้ครับ เพียงแค่ให้ลงร่อง
Check Check one two หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์
ชุดเปลี่ยนไมค์สายเป็นไมค์ลอยครับผม หามาใช้กันดูครับ ใช้ดีบอกต่อครับ นี่เพียงแค่อุปกรณ์แค่นี้เองครับผม อุปกรณ์มีแค่นี้เองครับผม ราคาถูกๆครับ ช่องชาร์จด้านหลังครับ สามารถชาร์จเสียบด้วยไทป์ซีครับ ชาร์จหนึ่งครั้งใช้ได้นาน